สวัสดีครับ ผมบีนนะครับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูตัวรถ Raptor นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นในรุ่นของตัว 2.0 Bi-Turbo นะครับ หรือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ เป็นรถที่ฉีกทุกกฎของการเดินทางในโหมดของ Off-Road นะครับ โอเคครับสำหรับตัว Raptor Diesel นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 2,000 ซีซีนะครับ 210 แรงม้าเนาะ โอเค แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่สมรรถนะสูงที่สุดของรถยนต์ฟอร์ดในปัจจุบันนะครับสำหรับรถขับเคลื่อน 4 ล้อ และนี่ก็จะเป็นรถที่ performance สูงสุดนะครับในรุ่นของอยู่ในรุ่นของตัว Raptor ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับเคลื่อนนะครับ ระบบการส่งกำลังระบบของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ 10 สปีดนะครับที่เป็นที่นิยมในแถบอเมริกานะครับ ก็จะเป็นรถที่ ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับ อยู่ ในไทยแล้วก็จะเน้นในเรื่องของความประหยัดในเรื่องของตัวเกียร์ 10 สปีดนะครับจะเน้นในเรื่องของการต่อเกียร์การขับเคลื่อนการ smooth ในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ ก็สิ่งสำคัญนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังเลือกรถยนต์ Ford Ranger Raptor นะครับกำลังเล็งอยู่กำลังสนใจอยู่นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ในการใช้ในเมืองเนาะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะทั่วๆไปที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่รถเขาเรียกสมรรถนะสูงที่สุดสำหรับรถกระบะนั่นเองเนาะ โอเค ถึงเครื่องจะมีขนาดที่มันเล็กนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าแรงม้าให้มาจัดเต็มแน่นอนนะครับส่วนของตัวไฟหน้า
โอเคครับสำหรับใน
Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Wildtrak นะครับ หรือจะเป็นในรุ่นของตัว Stormtrak นะครับ นี่คือที่สุดของตัวรถ Ranger แล้วนะครับ เป็นระบบไฟหน้า Matrix LED นะครับ บอกเลยว่า ตัวโปรเจคเตอร์ทั้ง 2 ดวงเนี่ยทำงานแบบอัจฉริยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหักหลบลดแสงเพิ่มแสงนะครับ ตัวนี้ทำงานให้โดยอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์เรดาร์ด้านหน้านะครับ เพื่อจับในส่วนของแสงสะท้อนที่มีสวนทางเข้ามานะครับ หรือแสงสะท้อนข้างทาง เพื่อลดการ สะท้อนกับตาผู้ขับขี่ที่สวนทางกันนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับดีไซน์ของตัว Ford Ranger ก็จะมีในส่วนของ ไฟสีแทมนะครับ ซึ่งทำให้โดดเด่นนะครับ เพิ่ม ลักษณะของหน้าตา Ford Ranger ให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวกระจังหน้า Ford Ranger Raptor นะครับก็จะมีมาในส่วนของที่เป็นขนาดใหญ่เนาะกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่และมีช่องรับลมที่มากที่สุดสำหรับรถ Ford แล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของการระบายความร้อนได้ดีนะครับรับลมได้เต็มที่นะครับซึ่งทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเย็นเร็วขึ้นนะครับคุณสมบัติของตัวกระจังหน้าที่ทำออกมาสำหรับรถยนต์ Ford หรือผู้ออกแบบที่ออกมาสำหรับตัวรถ Ford นะครับก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยที่มีอากาศร้อนนะครับและเสริมในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายด้วยกล้องหน้านะครับตัวนี้กล้องหน้าทำงานควบคู่กับระบบกล้องรอบคันหรือระบบ Camera Lens ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นระบบกล้อง 360 องศา มีด้านหน้าด้านข้างด้านหลังครบหมดเลยพร้อมกับตัวเรดาร์ด้านหน้าด้วยทำงานควบคู่กันทั้งหมดกันชนด้านหน้านะครับสำหรับ Raptor รุ่นนี้นะครับ เป็น กันชนแต่งนะครับของแบรนด์ Hamer รุ่น Atlas Series ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับ Raptor เลยเพราะว่าผลิตมาตรงรุ่นนะครับบอกว่าลูกค้าหลายๆท่านกำลังมองหากันชนเหล็กนะครับบอกว่า Raptor ตัวนี้รุ่นนี้นะครับตอบโจทย์แล้วก็เข้ารูปได้สัดส่วนของตัวรถพอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ดีไซน์ของตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟแบบวิ่งนะครับเป็นไฟวิ่งพร้อมไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากนะครับและในส่วนของตัวไฟตัดหมอกที่จะเป็นระบบโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถส่องลำแสงได้ไกลเพิ่มมากขึ้นกว่าตัวไฟตัดหมอกเดิมของตัวรถนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับตัวกันชนเหล็กของแบรนด์ Hamer นะครับความหนาของเหล็กจะอยู่ที่ 3 มิลนะครับรองรับแรงฉุดแรงลากจูงได้ถึง 3.5 ตันเพราะว่าในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยเราใช้การยึดกับตัวแชสซีของรถโดยตรงนะครับทำให้การลากจูงหรือแรงดึงเนี่ย เท่ากับสมรรถนะสเปคของตัวรถได้เลยนะครับสิ่งที่ได้มากับลูกค้าในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับกันชนด้านหน้า safety เราได้เยอะนะครับเน้นความสวยงามนะครับดูเท่นะครับแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้ด้วย สำหรับ Ford Raptor นะครับเราก็จะมีการ์ดกันแคลงมาให้จากโรงงานเลยตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นการ์ดกันหินกระเด็นนะครับกันกระแทกจากด้านหน้าเวลาลูกค้าหรือพี่ๆเนี่ยขับรถในโหมดร็อกหรือโหมดตะกุยหรือใช้ในส่วนของงานออฟโรดแบบจัดเต็มตัวนี้เป็นตัวกั้นมอเตอร์ได้ดีนะครับหรือกันหินกระแทกได้ดีมาก โอเคครับสำหรับช่วงล่างของ Ford Raptor นะครับก็จะเป็นรถที่ให้ช่วงล่างมาสูงที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คอัพนะครับปีกนกบนปีกนกล่างนะครับตัวนี้เป็นรถที่สมรรถนะสูงจำเป็นจะต้องใช้ตัวปีกนกแบบ forged นะครับก็จะทำให้ในเรื่องของความแข็งแรงสูงนะครับและโช้คอัพของ Fox ที่เป็นที่ยอมรับในตลาดทั่วโลกนะครับเป็นโช้คอัพที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับบอกเลยว่ามันอยู่ใน Ford Raptor แล้วและที่สำคัญถ้าพี่ๆต้องการนะครับก็ ต้องเป็น Raptor แล้วนะครับครับสำหรับตัว Ford Raptor แล้วนะครับ โรงงานให้มาขนาดล้อ 17 นิ้ว แต่คันนี้ฮะเปลี่ยนแม็กใหม่นะครับ ใช้ของแบรนด์ Fuel นะครับ เปลี่ยนเฉพาะแม็กเท่านั้นแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ ยางใช้ของเดิมจะเป็นยาง BFKO2 นะครับ ขนาดยาง 285 70/17 นะครับ ขนาดยางเนี่ยเป็นสเปคตามสมรรถนะของตัวรถ Ford Raptor อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายางนะครับ ตัวแก้มยาง ขนาดแก้มยางถึง 70 มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นความนุ่มนวลความ soft และความสามารถตะกุยได้ด้วยนะครับ ส่วนหน้ายาง 285 เน้นในเรื่องของความกว้างความเกาะถนนนะครับ การสัมผัสพื้นถนนได้ดีนะครับ และยิ่งสำคัญคือยี่ห้อ BF นะครับ เป็นที่นิยมอยู่แล้วทั่วโลกนะครับ พร้อมกับตัวขนาดผ้าใบที่มีความหนาทนทานและแข็งแรงสำหรับช่องลมตัว Ford Raptor นะครับ ตัวนี้เป็นช่องลมที่สามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อนจากในห้องเครื่องนะครับ การระบายความร้อนจากด้านนอกนะครับ เป็นช่องลมที่ใช้ระบายความร้อนออกจากด้านในรถ เพื่อทำให้เครื่องยนต์เย็นเร็วขึ้นเท่านั้นเองครับผม และนี่คือบันไดข้างของ Raptor นะครับที่หลาย ๆ คน หานะครับที่หลาย ๆ คนอยากได้นะครับ นี่คือบันไดอลูมิเนียมนะครับ มี การยิงทรายทำให้ลดการลื่นของตัวบันไดในการขึ้นลงทำให้สะดวกสบายและมีความปลอดภัย และที่สำคัญน้ำหนักเบาราคาสูงมากที่คนอยากได้ Ford Ranger Raptor นะครับ คันนี้ก็เพิ่มชุดแต่งเข้ามาจากด้านท้ายนะครับ ก็จะมี เป็น roll bar ของ Hamer นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Victor นั่นเองนะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED และไฟเบรกดวงที่ 4สำหรับตัว กระบะคันนี้นะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ ไฟท้าย LED แบบ Full Option นะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวกันชนด้านหลังของ Hamer รุ่น Nova Series นะครับ พร้อมกับตัวปากนกแก้วของแบรนด์ Hamer ด้วยเช่นกันนะครับ กันชนท้ายเนี่ยขนาดเหล็กความหนาของแบรนด์ Hamer เองเนี่ยอยู่ที่ 3มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งให้ความแข็งมากนะครับ แล้วก็ตัวหูลากต่างๆเนี่ยยังเป็นหูลากเดิมของตัว Raptor นะครับ ส่วนด้านท้ายจริงๆแล้วก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของตัวรถเดิมนะครับ ก็จะบิ้วเข้ามาเข้ากับตัวกันชนเลย เน้นความสวยงามนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้จริงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เซ็นเซอร์มุมองศาได้เหมือนเดิม ไม่เพี้ยนเลยนะครับ ซึ่งใช้งานพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศากับตัว Ford Raptor นะครับ เสริมพิเศษเข้าไปนะครับ เน้นเสียงนุ่มทุ้มผู้ดีนะครับ กับ ตัวท่อ HKS by ปลายคาร์บอนแบบคู่นะครับ ออกซ้ายขวานะครับ แต่สิ่งที่อยากแนะนำพี่นะครับว่าถ้าเป็นตัวท่อคู่แบบนี้เราต้องทำใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่เราจะไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ถ้าจะใส่ยางอะไหล่ได้อาจจะต้องเป็นท่ออีกแบรนด์หนึ่งแต่เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าอีกแบรนด์หนึ่งจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ วันนี้ดู HK ก่อนเสียงนุ่มเสียงเพราะนะครับทำใจได้โอเค สวยมากตัวนี้ เดี๋ยวมาดูภายในตัว Ford Raptor นะครับ ตัว Ford Raptor เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 3.0 หรือตัว 2.0 นะครับ ได้ระบบพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ มี center ตรงกลางให้สีแดง เน้นความเป็นสปอร์ตนะครับ มี Paddle Shift ให้ 2 ข้างแบบนี้นะครับ ปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เลยนะครับ หน้าจอการขับขี่เป็นขนาด 12.4 นิ้วนะครับ และหน้าจอ Sync 4A เป็นขนาด 12 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับ สามารถรองรับการใช้งานได้ถึง 12 เครื่อง ใช้งานพร้อมกันได้ถึง 2 เครื่องนะครับ ระบบเกียร์เป็น e-shifter นะครับ หรือเกียร์ระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ Auto Brake Hold แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะเป็นระบบ Shift on the Fly นะครับ หรือการปรับเปลี่ยนด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ มีโหมดการทำงานให้ มีโหมดการขับขี่แบบ Off Road ได้ถึง 7 โหมด นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจ Ford Ranger Raptor นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะครับ สามารถติดต่อบินได้ที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เบอร์บินนะครับ 0640969626 ถ้าอยากได้รถ Ford หล่อๆ เท่ๆ โทรมานะครับ